Hobby Bear
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ Hobby Bear ช่องที่จะมารีวิวของเล่นทั้งใหม่เก่าหรือที่น่าสนใจ ที่ผมเล่น คุณเล่น หรือใครๆก็เล่น วันนี้นะครับมีงานจาก GoodSmile มารีวิวให้ดูกันครับ นั่นก็คือ จันจันจัน Moderoid Combined Rane God Rayearth ครับ น้องมาแล้วกับร่างสุดยอดของ rayearth นั่นเองนี่ แกฉันรอตัวนี้มาตั้งนานแล้วนะ คือจะได้จบซีรีส์นี้สักทีนะฮะ อ่ะก็ตัวกล่องทำออกมาได้ดีนะแก ด้านข้างก็สวยนะ นี่ เหมาะควรค่าแก่การเก็บสะสมจริงนะฮะ ตูดกล่องก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ มีรูปทุกมุม ด้านหลังก็จะบอกว่าน้อง God Rayearth ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับ จัดว่าดีนะ ส่วนที่ชอบเป็นพิเศษก็คือตรงปีกอะ่ะ มันแยกมาเป็นข้อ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 ให้อ่ะ ไม่รู้ว่าปีกมันมีสองแบบไหมดูดีๆนะฮะนี่ แบบบนแบบล่างไม่เหมือนกันนะ คือผมยังไม่ได้แกะก็เลยยังไม่รู้ว่าข้างในเป็นยังไงนะครับ ข้อเสียของงาน Moderoid อย่างหนึ่งก็คือ เราไม่สามารถแกะเช็คแผงได้ เราก็เลยไม่รู้ว่าตัวงานตัวพลาสติกเป็นยังไง ซื้องาน Moderoid ของ GoodSmile เหมือนซื้อกล่องสุ่มเหมือนกันนะแก เมาท์มอยกันก่อน คือเราไม่รู้ว่าตัวที่เราซื้ออะตัวงานอะมันจะดีไหมพลาสติกจะสวยไหมอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไปชินเกเตอร์โลโบโคตรสวย มาเจอเจเอโลโบ ไอ้ยะ ก็นะฮะ ก็แล้วแต่ตัวแล้วแต่เลยนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่มานั่งมโนและเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูงานดูพลาสติกข้างในของ God Rayearth ตัวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง ไปเปิดกล่องกันเลยครับ เอาละครับ มาเรามาเปิดกล่องสุ่มไม่ใช่ เรามาเปิดกล่อง Moderoid God Rayearth ตัวนี้กันดีกว่านะ ว่าข้างในตัวงานตัวพลาสติกจะเป็นยังไงนะครับ แต่จากที่ได้ประกอบ 3 ตัวที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ rayearth วินดัมเซเรสก็ออกมาได้คุณภาพดีนะครับ ดีนะ ไม่ถือกับขี้เหร่นะครับ แต่ก็จัดว่าดีนะฮะ เฮ้ย โอ้ ไม่มีแล้ว สิ่งที่ฉันเจอก่อนเป็นอย่างแรกก็คือแผงใสที่ลงสีมาให้แล้ว เฮ้ยสวยและดีนะชอบ แล้วก็เป็นจอยข้อต่อแผงสีขาวด้านหลังนะครับ นี่ ถุงถัดมา สีทองจ้า มาในโทนนี้นะ นั่นแหละตามนี้นะฮะ ก็เขาอิงตามอนิเมะแกในอนิเมะมันไม่ทองอนิเมะมันเหลืองเขาก็เลยมาเหลืองว่าไม่ได้มันมาอิงตามอนิเมะเนาะ แถสีข้างแหกเลยอ่ะก็มาในโทนสีนี้นะครับแต่พอประกอบรวมกับตัว rayearth แล้วก็เดี๋ยวก็รับได้เองแหละนะฮะแล้วก็ในส่วนของหัวนะครับด้านหน้าเห็นไหม ก็จะมีลงสีมาให้หน่อยหนึ่งนะครับแผงด้านหลังเนี่ยดูเห็นได้ชัดเลยนะว่าน่าจะเป็นส่วนเท้าของตัวGod Rayearth นะครับ นี่ ถุงถัดมาเป็นในส่วนของพลาสติกสีแดงนะครับแผงหน้าแผงหลังเป็นแผงเบิ้ลนะครับเป็นแผง H เหมือนกันนะ ซึ่งน่าจะเป็นต้นขานะจากที่ดูนะครับ นี่ แผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับ ถุงถัดมาอ๋อถุงนี้เป็น ถุงนี้ว่ะถุงนี้มีจอยข้อต่อนะฮะนี่อันนี้เป็นจอยข้อต่อนะ ด้านหลังนะครับเป็นพาสมือ ให้มาจากที่ดูด้วยตาเนี่ยมีทั้งหมด4คู่นะครับและทั้ง4คู่มีหลังมือมาให้หมดเลยอันนี้คือดีนะครับอันนี้คือดีไม่ต้องถอดเปลี่ยนให้วุ่นวายนะครับถอดเปลี่ยนแค่มืออย่างเดียวนะ จัดว่าดีนะครับ ถุงถัดมาแผงสีเงินจ้า แผงสีเงินมาในโทนสีนี้นะครับ นี่ ด้านหลังก็ น่าจะเป็นในส่วนแกนของปีกมั้งอันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะก็จะมาประมาณนี้นะครับ นี่ ถุงถัดมาโอ้ แผงนี้เนี่ยดูแล้วน่าจะเป็นขานะฮะแล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นช่วงอกแหละเนี่ยอกกับขานะครับด้านหลังนี่ไม่รู้เป็นอะไรแล้วอย่าบอกว่านี่คือหางนะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับนี่ หูเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถุงถัดมา อันนี้น่าจะเป็นส่วนหัวแหละนี่ลงสีมาให้ด้วยเห็นป้ามีลงแถบสีทองมาให้นะฮะด้านหลังเป็นส่วนหน้านะฮะ มีลงสีมาให้ที่ลูกตานี่ไม่ต้องแปะสติกเกอร์ให้วุ่นวายเฮ้ยเดี๋ยว พูดถึงสติกเกอร์เขามีสติกเกอร์ด้วย เป็นสติกเกอร์ที่เอาไว้แปะตรงส่วนที่จะแปะชิ้นอะไรนะลูกแก้วใสๆนะครับเป็นสติกเกอร์สีเงินนะมันมีอยู่แค่นี้แล้วมันไม่รวมกับแผงไหนเลยระวังชิ้นนี้หายนะระวังแผงนี้หายนะครับผมเก็บกาวที่เดิมก่อน ถุงถัดมาหุยนี้สวยว่ะ ดาบแสง นี่โอ้สวยสวยสวยอันนี้สวยนะครับ จัดว่าดีจัดว่าดีอันนี้จัดว่าดีนะฮะถุงถัดมา ไม่รู้ชิ้นส่วนไหนแหละแต่ว่าแผงหน้าแผงหลังเหมือนกันนะครับเป็นสีเหลืองทองนะฮะ นี่ ก็ถ้าใครอยากได้ตรงนี้เป็นสีทองท้องทองก็เอาไปชุบเอาไปพ่นเอาไปทำสีได้เพราะเขาแยกแผงแยกชิ้นสีทองออกมาเลยนะจัดว่าดีนะครับ แก วันนี้สวย อันนี้คือแผงปีกจ้า นี่ เฮ้ยสวยแผงคิว แผงพีอ้าวไม่เหมือนกัน แผงนี้เป็นแผงพีนี่ ด้านหลังเป็นแผงคิวนะฮะ เฮ้ยสวยนะมีรายละเอียดมี detail แล้วมันออกเป็นเหมือนขาวเงามุกๆอ่ะไม่รู้ในกล้องเห็นไหมนะ สวยนะครับในส่วนของปีกนะฮะจัดว่าดีนะครับ แผงสุดท้าย อันนี้ก็น่าจะเป็นข้อต่อในส่วนสีดำนะครับมีปีกดำๆมาให้ด้วยและ ด้านหลังเป็นแผงปีกสีเงินนะฮะ แสดงว่าปีกมีทั้งหมด2แบบนะครับก็คือเป็นปีกอย่างนี้และก็ปีกสีขาวแบบนี้ เอาไว้ถอดเปลี่ยนถอดเล่นกันได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูในคู่มืออีกทีหนึ่งนะครับ มาถึงในส่วนของคู่มือนี่ artwork หน้าเล่มก็จะเป็นเหมือนหน้ากล่องเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะ มานับแผงกันเถอะ แผงมีทั้งหมด1 2 3เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21แผงสติกเกอร์1แผงนะครับมีทั้งหมด21แผงนะฮะ ก็เมื่อประกอบเสร็จแล้วตัวน้องก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมปีกเขาจะมี2แบบเห็นป่ะ ปีกแบบบนกับปีกแบบล่างนะครับพอสยายปีกแล้วเนี่ยน่าจะใช้ลูกเล่นปีกอันนี้นะ คือถ้าไม่สยายปีกปีกพับๆอยู่ก็คงอาจจะใช้ปีกอันนี้นะครับแต่สีก็คือไม่ได้มาเป็นสีขาวเหมือนกันนะมันมาอันเนี้ย ปีกที่ไม่สยายเป็นสีเงินแต่ปีกที่สยายมาเป็นสีขาวนะแต่ในรูปคือเป็นสีขาวทั้งหมดเลย ยังไงนี้กู๊ดสมาย ยังไงนี้ ขั้นตอนการประกอบนะฮะ ต้องดูจากตรงไหนอ่ะ โอเคไล่จากตรงนี้นะครับก็ ใครที่ประกอบ3ตัวแรกมาแล้วเนี่ยคิดว่าคงไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับเพราะว่า ตัวของ God Rayearth เนี่ยก็น่าจะ base มาจากตัวของทั้ง 3 ตัวมารวมกันนะฮะวินดอมเซเลสแล้วก็ rayearth รวมกันนะครับ จากที่ดูด้วยตาขั้นตอนการประกอบก็ไม่น่าจะยุ่งยากอะไรนะครับ แต่ก็มีชิ้นส่วนเล็กๆอยู่เหมือนกัน ก็เวลาประกอบก็ระวังระวังแล้วกันนะครับ ในส่วนของการประกอบเขาให้เริ่มจากประกอบจากหัวมาตัวมาเอวมาหาง มาแขน มาขาและก็มาที่ปีกนะครับ ในส่วนของปีกก็ เป็นไปตามที่คิดนะฮะสรุปว่าถอดเปลี่ยนนะ มีชุดปีกให้เล่นถึง2ชุดนะครับเห็นไหม ก็จะเป็นปีกที่ปีกสั้นแล้วกันผมขอเรียกปีกสั้นกับปีกยาวเนาะปีกสั้นก็จะเป็นสีเงินนะครับแล้วก็ปีกยาวก็จะเป็นในส่วนของสีขาวนะครับ นี่ แล้วก็จากที่ดูคร่าวๆเมื่อกี้นี้ ยังไม่เจอตรงไหนที่เขาบอกว่าให้เราติดกาวนะครับ ยังไม่เจอนะ แต่จากประสบการณ์ที่ต่องานกู๊ดสมายมานะครับถ้าตรงไหนที่จับหรือขยับบ่อยไม่เกี่ยวกับถอดเปลี่ยนฟอร์มแปะชิ้นส่วนหรือ blah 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 ก็ถ้ามันหลวมหรือว่ามันชวนที่จะหลุด แล้วมันจะหายได้ก็แต้มกาวนิดนึงนะครับเพื่อความแข็งแรงของตัวงานนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ God Rayearth ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปประกอบ God Rayearth ตัวนี้ให้เสร็จเป็นตัวแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าเมื่อประกอบเสร็จแล้วน้องจะเป็นยังไง ไปประกอบกันเลยครับ แต่แดนแล้วผมก็ประกอบ God Rayearth เสร็จแล้วนะครับต้องขอบอกว่าต่อไม่ยากเลยครับต่อแป๊บๆก็เสร็จนะครับขั้นตอนการประกอบไม่ยุ่งยากดูตามคู่มือดีๆเลยครับผม ความสูงของ God Rayearth นะครับจากเท้าถึงหัวไหล่ที่สูงนี้ประมาณ19เซนนะแต่ถ้ากางปีกขึ้นถ้าเป็นปีกอันเนี้ยปีกเล็กเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 23-24 เซนแต่ถ้าเป็นปีกใหญ่ก็จะสูงขึ้นไปอีกนะครับใครที่จะเอาน้องไปโพสท่ากางปีกก็เหลือพื้นที่ให้น้องหน่อยนะครับ ตัวงานตัวพลาสติกต้องขอบอกเลยว่าตัวนี้เวลาตัดออกจากแผง runner จะทิ้งรอยบาดเจ็บ แถมทิ้งรอยบาดเจ็บแบบชัดมากและเกือบจะซะทุกจุดครับ เปอร์เซ็นต์การทิ้งรอยบาดเจ็บผมตีให้ซะเป็นประมาณ 80% เลยนะครับบอกเลยว่าตัวนี้สายต่อดิบไม่ถูกใจอย่างยิ่งนะฮะเพราะมันทิ้งรอยบาดเจ็บนะยังไงบ้างนี่ อย่างนี้เห็นไหมตรงปีกจะมีขาวๆนะฮะ นี่ หลังขานี่เห็นไหมมีขาวๆเห็นชัดเลยนี่ตรงแขน คือทิ้งรอยบาดเจ็บแบบ ชัดมากแล้วก็พยายามเก็บก็ไม่เรียบนะฮะคง ตัวงานเนี่ยเอาจริงๆคือเหมาะกับประกอบโมทำสีเพิ่มนะครับสำหรับ God Rayearth ตัวนี้นะสายต่อดิบน่าจะรู้สึกขัดใจกับรอยบาดเจ็บพวกนี้นะครับ แต่โดยรวมถ้าไม่คิดอะไรมากเอาไปตั้งรวมๆกับอีก3ตัวก็โอเคครับ ทรงน้องสวย สีน้องได้นะได้แต่ถ้าใครอยากให้มันแดงกว่านี้ทองกว่านี้ก็อย่างที่บอกครับทำสีเพิ่มนะจ๊ะ จุดขยับของตัว God Rayearth ขยับได้ดีครับขยับได้ดีมากๆด้วยนะต้องใช้คำว่ามากๆด้วยนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องจุดขยับเลยสำหรับ God Rayearth ตัวนี้ มีจุดหนึ่งที่ขอเตือนหน่อยหนึ่งและเป็นจุดที่ควรระวังนะครับ จะเห็นตรงนี้ใช่ไหม นี่ ตรงนี้มันจะ มีชิ้นส่วนเล็กๆชิ้นหนึ่งก็คือชิ้นนี้ มันเล็กมากแก เห็นไหม เนี่ยมันเล็กมากมันคือชิ้นส่วนที่เอาไว้ปิดตรงแขนตรงนี้เพื่อไม่ให้มันเป็นรู สำหรับเอาไว้ปิดข้างนี้นะครับ เอาไว้ปิดข้างนี้ ทำไมนะหรอถอดให้ดูเลย โอ้ถอดไม่ได้อีกแน่นคือตรงโล่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเดือยเสียบเข้าไป เดือยเสียบเข้าไป แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่เล่นโล่ถอดออกเราก็ต้องใช้ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้ ผมพยายามที่จะจับมันไม่ให้มันดิ้นนี่ชิ้นเล็กๆชิ้นนี้ อุดเพื่อให้เกิดความสวยงามเหมือนข้างนี้ นี่ แนะนำเลือก ให้เลือกเลยว่าจะเล่นใส่โล่หรือจะไม่ใส่โล่นะครับ ทำไมนะหรอเพราะตัวชิ้นงานนี้มันถอดออกลำบากมากวิธีการลื้อออกที่ดีที่สุดก็คือลื้อทั้งแขนชิ้นสีทองนี้ออกหมดเลยแล้วค่อยเอาชิ้นเล็กๆนี้ออก ดังนั้นต้องเลือกครับแนะนำให้เลือกว่าจะเลือกใส่โล่หรือเลือกไม่ใส่โล่นะครับเพราะ ชิ้นนี้ถอดออกยากมากนะครับไม่แนะนำให้แงะนะไม่แนะนำให้เอาอะไรแหลมๆมานั่งแงะนะครับแนะนำให้ถอด แกะชิ้นพวกนี้ออกให้หมดเลยนะครับแต่สำหรับใครที่ติดกาวไปแล้วก็เลือกดีๆนะเลือกดีๆว่าจะถือโล่หรือจะไม่ถือโล่นะครับเพราะตัวแกนโล่มันจะมีเดือยเข้าไปใส่ตรงล็อกตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นจุดจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับ มาดูในส่วนของปีกด้านหลังบ้าง บอกเลยว่า God Rayearth ตัวนี้เนี่ยไฮไลท์ของเขาก็คือปีกนะครับปีกค่อนข้างสวยนะอันนี้คือปีกเล็กนะฮะก็กางได้ขนาดนี้ แล้วก็จะมีปีกมังกรนี่เล็กๆอันนี้ เฮ้ยสวยและดีและเทนี่แค่ปีกเล็กนะได้ขนาดนี้นะแกน้องสวยนะนี่ บอกเลยว่า ตัว God Rayearth เนี่ยถึงแม้ว่าตัวพลาสติกจะตัดและทิ้งรอยบาดเจ็บงานจะไม่ค่อยเรียบร้อยเนี่ย แต่พอมีปีกแล้ว <laughs> มันดูดีขึ้นมาจริงๆนะ จัดว่าดีนะครับอ้ออีกจุดหนึ่งที่ผมลืมบอกไป มันจะมีบางส่วนบางชิ้นที่กดยังไงก็ไม่ลงรอยนั่นก็คือนี่เห็นไหม เห็นว่ามันเพเยอนะครับผมพยายามกดยังไงมันก็ไม่แนบสนิทกันนะมันก็จะมีบ้างนะครับมีที่มันกดแล้วไม่แนบสนิทนะครับแต่มันก็อยู่ในจุดที่มองไม่ค่อยเห็นนะฮะหรือเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆตรงหัวไหล่มันก็จะมีอยู่เห็นป่ะ อันนี้ผมพยายามแต่งมันกดมันให้มันเข้าลงเข้าลงเข้าล็อกเข้าลงเข้าล็อกเข้าล็อกเข้ารอยให้มันเรียบสนิทนะครับหรืออย่างเนี่ยตรงปีกถ้าเรากางมากไปเห็นไหมมันก็จะเพเยอแบบนี้ จริงๆก็จะขุบมาแล้วก็กดเข้ามันนิดนึงนะฮะก็นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะในส่วนของปีกก็อย่างที่บอกครับเขามีปีกมาให้2แบบนะนี่คือปีกเล็กและ ปีกใหญ่ที่อลังการมากแก เปลี่ยนปีกใหญ่ให้ดูเลย วิธีการถอดนะฮะก็ค่อยๆหมุน แล้วก็ดึงออก แต่ไม่ค่อยจะแนะนำให้เดี๋ยวเปลี่ยนเข้าเดี๋ยวเปลี่ยนออกนะเพราะรูตรงนี้จะหลวมจ้า ชึบ แอบหนักด้วยนะถ้าเป็นปีกใหญ่นะฮะ นี่ เฮ้ยสวยนะเนี่ย ว่าไปว่าบาปว่าไม่ได้นะบอกเลยถึงแม้ตัวงานไม่เรียบร้อยแต่พอมีปีกสวยแก จัดว่าดีนะครับตัวปีกสามารถทำมาคุม ด้านหน้าแบบนี้ได้ นี่ก็อยู่ที่เราจะจัดท่าทางของตัวน้องนะครับมาดูว่าเขาให้อะไรเรามาอีกบ้างนะฮะอย่างแรกเลยนั่นก็คือพาสมือนะครับให้พาสมือมาถึง4คู่ อันนี้ก็คือคู่หนึ่งพาสกำมือนะครับกำแน่นๆเลยไม่มีรูอะไรนะครับคู่ต่อมาก็จะเป็นมือกลางนิ้วนะฮะ ให้มาคู่หนึ่ง แล้วก็มือกำอาวุธนะครับ แบบข้อมือตรงแบบนี้นะกำอาวุธแบบข้อมือตรงนะฮะ คู่ไหนแล้วเนี่ย <laughs> คู่นี้ สับสนนิดนึง นี่ดูแกนข้อมือนะครับแกนจะเป็นแกนตรงแบบนี้นะเห็นไหมเอ่ย นี่แกนก็จะเป็นแกนตรงแบบนี้นะครับเป็นมือถืออาวุธนะฮะ เป็นมือถืออาวุธนะให้มาคู่หนึ่งเวลาที่จะถือดาบก็คืองัดหลังมือออกและถือนะครับงัดหลังมือออกแล้วเอาดาบใส่นะต้องขอบอกว่าตัวหลังมือโคตรแน่น บอกเลยว่าหลังมือแน่นมากไม่ต้องติดกาวก็ได้โคตรแน่นตัวหลังมือแน่นมากนะครับแนะนำว่าให้ใช้ตัวงัดพวกนี้ช่วยงัดนะ อย่าใช้อะไรแหลมๆงัดนะฮะเดี๋ยวตัวงานจะเกิดความเสียหายนะครับให้ใช้ตัวพวกนี้ช่วยงัดนะนี่งัด ก็มีคนถามพี่ครับมันใช้งานยังไงอย่างงัดอ่ะก็แค่เนี่ยจิ้มจิ้มไม่เข้าล็อกนะฮะแล้วก็ค่อยๆดัน แค่นี้เอง แล้วก็ค่อยๆถอดออกแบบนี้นะฮะแล้วก็เอาดาบมาใส่นะฮะแล้วก็เอาหลังมือประกบกลับเข้าไป ต้องขอบอกว่าค่อนข้างแน่นมากหลังมือนะครับคู่สุดท้ายเป็นมือถืออาวุธนะครับแต่ว่าเห็นไหมแกนข้อมือมันหัก มันก็จะเป็นประมาณนี้ถือประมาณนี้นะฮะ นี่ให้มาอีกหนึ่งคู่ สุดท้ายเลยก็คือดาบครับ ดาบสวยนะ ว่าไปว่าบาปนะเอาไฟส่องนี้แบบว่าสวยนะแกว่าไปว่าบาป สวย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 ตัวดาบจัดว่าดีนะครับจัดว่าดีนะและ ตัวปิดหลังแขนที่เพิ่งบอกไปนะฮะชิ้นนี้รักษาดีๆนะชิ้นมันเล็กมากแนะนำก็คือเลือกเอาว่าจะถือโล่หรือจะไม่ถือโล่ไม่อย่างนั้นก็ ถอดเปลี่ยนเอาแต่วิธีการถอดเปลี่ยนที่ดีที่สุดก็บอกไปแล้วนะฮะอย่าใช้อะไรแงะ ให้ใช้วิธี ถอดทั้งชิ้นนี้ออกมา ถอดทั้งชิ้นสีทองนี้ออกมาและ แยกออกมาอย่างเงี้ยแล้วถอดออกแยกชิ้นส่วนมัน นะฮะดีกว่าหาอะไรแงะนะครับเพราะตัวงานมันแน่นมากนะครับ นี่คือคร่าวๆของตัว God Rayearth นะครับเฮ้ยบอกเลยว่าเอาจริงๆนะคือฉันก็เป็นสายต่อดิบนะถามว่าโดยรวมเนี่ยชอบไหมชอบ โดยรวมพอต่อออกมาแล้วเฮ้ยเหมือนกันนะสวยนะแต่ถ้าใครที่รู้สึกขัดใจกับสีนะแนะนำว่าให้ทำสีเพิ่มเพราะตัวงานเนี่ยแยกสีแยกชิ้นมาให้อย่างดีเลยครับสีแดงก็แผงสีแดงอย่างเดียวเลยสีทองก็แผงสีทองอย่างเดียวเลยสีเงินก็แผงสีเงินอย่างเดียวเลยนะฮะคุณจะเอาไปพ่นไปทาสีไปทำอะไรก็แล้วแต่เขาแยกชิ้นมาให้อย่างดีเลยนะครับก็อยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละคนแล้วว่าจะเอาไปทำสียังไงจะแต่งเติมเพิ่มเติมยังไงนะครับแต่โดยรวมทรงของตัวน้องค่อนข้างดีและสวยครับสำหรับ God Rayearth ตัวนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปจับ God Rayearth ตัวนี้ถ่ายรูปแล้วมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับงาน Moderoid God Rayearth ตัวเน่สำหรับผมโป้งโป้งโป้งให้นะครับขอตัดคะแนนกับตัวงานที่ทิ้งรอยบาดเจ็บหน่อยนะแต่โดยรวมถามว่าชอบไหมชอบครับจัดว่าดีจัดว่าสวยนะครับใครที่เก็บ3ตัวแรกไปแล้ว God Rayearth ไม่ควรพลาดนะครับที่สำคัญต้องขออภัยด้วยนะคือผมพยายามไปตามหาทั้ง3ตัวแล้ว หาไม่เจอจ้ามันหายไปกับกองข้างหลังนี่ หาไม่เจอจริงๆจริงจังอันนี้จริงจังคือหาไม่เจอจริงๆนะครับต้องขออภัยมาณตรงนี้นะครับก็โชว์ตัวเดี่ยวๆของน้อง God Rayearth ไปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงบ้างกับตัว God Rayearth ตัวนี้ก็เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะก็อย่างที่บอกครับใครตามซีรีส์นี้ก็ต้องตามให้มันครบๆเด้อจะได้จบๆกันไปนะครับ วันนี้ Hobby Bear ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ก่อนจากกันฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทำไมถึงต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือน มันเป็นคอนเซปต์ของช่องนี้ไปแล้ววะแก <laughs> เพราะช่องนี้ชอบไรไม่เป็นเวลาจ้า ไม่เป็นเวลาจริงจัง เดี๋ยวเช้าบ้างบ่ายบ้างเย็นบ้างค่ำบ้างอ่ะก็กด กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดไลฟ์ใหม่ๆคลิปใหม่ๆจากช่อง Hobby Bear นะครับที่สำคัญช่วยกันกดไลค์คนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละเจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับอ้อ ช่วงนี้ไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมพี่เดี๋ยวเสียงใสบ้างเดี๋ยวเสียงแหบบ้างเดี๋ยวเสียงนู่นนี่นั่นบ้าง เหมือนผมจะเป็นภูมิแพ้อีกแล้วแต่ว่าเป็นภูมิแพ้เกี่ยวกับแดดร้อนนะฮะเหมือนจะเป็นหวัดแดดนิดๆอะไรประมาณนี้นะครับ เดินกลับบ้านทีไรคือความร้อนในตัวมันขึ้นอ่ะหน้าเน้อแดงเหมือนคนไม่สบายนะครับช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะกินน้ำกันเยอะๆนะครับแล้วใครที่อยู่กรุงเทพช่วงนี้คือฝุ่นมันเยอะมากอ่ะก็ดูแลกันวนไปนะครับ ออกกำลังกายบ้างนะครับ ผมเหรอออกบ้างไม่ออกบ้างนะฮะส่วนใหญ่ก็ออกแรงคีบตะเกียบกินบุฟเฟ่นะฮะ ว่าไปนั่นเอ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าไรหน้านะครับวันนี้ไปแหละจ้าแน่บ๊ายบาย มัมมัมมัม